วิธีเช็คสิทธิ์บัตรทอง เช็คดูว่าเราได้รับสิทธิ์การรักษาที่ไหน สามารถดูในมือถือได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าแอปไลน์ที่เราใช้งานอยู่ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดหน้าหลักตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับให้กดปุ่มเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดค้นหา และให้เลือกติ๊ก ไลน์ ไอ ดี แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาพิมพ์ในช่อง ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์ไปว่า เอ็น เอส เอส โอ พิมพ์ตามนี้เข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอไลน์ของสปสช ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีให้กดเพิ่มเพื่อน ให้เรากดเพิ่มเพื่อนก่อน เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดแชทได้เลยครับ เข้ามาที่ห้องแชทของสปสช แล้วนะครับ ให้เรากดตรวจสอบสิทธิ โอเคครับ หน้าต่อมานะครับ จะมีให้เราป้อนข้อมูลอยู่ สาม ช่อง โดยที่ช่องที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆป้อนหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวของเพื่อนๆนะครับ เข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ ไม่ต้องมีขีด ไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับ ป้อนเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับในช่องที่สอง ให้เรากดเลือกวันเดือนปีเกิด ก็สามสเต็ปง่ายๆนะครับ ให้กดเลือกปีก่อน กดเลือกปี เกิดปีพศไหนนะครับ ก็สามารถเลื่อนและติ๊กเลือกปีพศให้ตรงได้เลยครับ ต่อมานะครับ สเต็ปที่สอง ให้เรากดเลือกเดือนเกิด เกิดเดือนไหนนะครับ ก็สามารถกดเลือกได้เลยครับ และสเต็ปสุดท้ายนะครับ ให้เรากดเลือกวันเกิด เราเกิดวันไหนนะครับ วันที่อะไร ก็สามารถติ๊กเลือกวันที่ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ในช่องที่สาม ให้เรามาป้อนตัวเลขตามภาพที่เราได้นะครับป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับของผมได้เป็น เจ็ดสองหกสองสาม ก็ป้อนนะครับเพื่อยืนยันเข้าไปให้ถูกต้องนะครับ อันนี้นะครับถ้าถูกต้องแล้วให้เรากดตกลงได้เลยครับ กดตกลงมาแล้วนะครับ หน้าต่อไปมันก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ และในส่วนข้างล่างนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ มันก็จะบอกข้อมูลเรานะครับว่าตอนนี้เราได้รับสิทธิ์การรักษาเบื้องต้นที่ไหน สามารถมาเช็คสิทธิ์บัตรทองของเราเองนะครับ จากช่องนี้ได้เลยครับและได้รับการรักษาส่งต่อที่ไหน เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถมาเช็คข้อมูลนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับและในกรณีที่เรานะครับเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ อยากจะย้ายสิทธิ์การรักษานะครับไปที่อื่น ในไลน์ของสปสชนะครับ เราสามารถแจ้งเปลี่ยนสิทธิ์บัตรทองได้นะครับ เรานะครับสามารถกดสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท เปลี่ยนหน่วยงานบริการด้วยตนเองนะครับ จากข้างล่างนี้เพื่อแจ้งเปลี่ยนสิทธิ์การรักษาตามที่อยู่ปัจจุบันเราได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ